สวัสดีค่ะ เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ ขอเช็คพลังงานความรักของชาวราศีมีนนะคะ ราศีมีนจ๋าความรักของคุณในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างคะนะคะ คุณรักเขาเขารักคุณหรือเปล่านะ ราศีมีนนะคะ ในระหว่างวันที่นะคะ14 มีนาไปจนถึงวันที่ 12 เมษายนนะจ๊ะ มาดูกันซิว่า ความรักของคุณและแฟนเป็นยังไงบ้างคะ ว้าว คุณนะคะกับครอบครัวมีเงินมีทรัพย์ด้วยนะคะรวยค่ะจะได้เงินนะจะได้เงินนะคะถึงคุณจะเป็นคนขี้วีนแฟนขี้วีนคนรักนะคะ แต่คุณก็เป็นคน รักแฟนรักครอบครัวนะคะเห็นไหม ไพ่ดีมากเลยนะ ไพ่ดีมากเลยนะจ๊ะอยากจะบอกว่าชาวราศีมีนนะคะในช่วงนี้นะชอบทะเลาะกับคู่ชอบหาเรื่องคู่นะคะชอบทะเลาะกับแฟนตัวเองนะคะตัวของตัวเองเป็นคนขี้หงุดหงิดนะคะโมโหร้อนนะคะ ตัวตนของตัวเองเนี่ยหาเงินเก่งนะคะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็หาเงินเข้าบ้านรักครอบครัวนะอยากให้ครอบครัวมีกินมีใช้นะคะ คุณจะได้เงินเข้ามาเยอะมากเลยในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรคุณก็แล้วแต่นะคะและมองว่าคุณจะได้ใช้เงินก้อนนะคะเงินก้อนนี้นะคะอาจจะแฟนอยากได้ของชิ้นใหญ่อยากจะได้รถได้บ้านได้ที่ดินนะคะอยากจะต่อเติมบ้านนะเกี่ยวกับการทำบ้านเพิ่มเติมเติมแต่งนะคะมีเกณฑ์จะได้ใช้เงินก้อนกับคู่รักคนรักนะคะและคุณก็เป็นทั้งแม่ทั้งแฟนทั้งผัวที่แบบดีประเสริฐศรีนะคะลูกขออะไรแฟนขออะไรคุณใจดีคุณให้เขาหมดเลยชาวราศีมีนนะคะเก็บเงินบ้างนะคะเก็บเงินบ้างเพราะว่าเร็วๆนี้มีเกณฑ์การจะได้ใช้เงินกับคนรักคู่รักนะคะ คนรักคู่รักหรือลูกของคุณนะมีเกณฑ์อยากได้ของชิ้นใหญ่ชิ้นโตในเร็วๆนี้นะคะจะได้ใช้เงินนะเป็นคนที่ใจดีคู่รักของคุณนะคะอยากจะบอกว่า เขาก็ใจดีรักคุณนะ ต่างคนต่างรักกันนะคะคุณก็เป็นคนที่หาเงินเก่งรักครอบครัวนะคะอาจจะ พ่อแง่แม่งอนบ้างอาจจะหาเรื่องทะเลาะเขาก็ตามแต่นะคะแต่เขาก็ยังรักคุณเนาะ แล้วแฟนของคุณนะคะเขาก็ ชอบในเรื่องของกอดจูบลูบคำนะแฟนเนี่ยเป็นคนที่ชอบมากๆเลยนะอยากให้กอดอยากให้หอมไปไหนมาไหนอะนะคะเขาต้องการความรักจากคุณนะคะชาวราศีมีนเนี่ยรักแฟนแบบเปรียบเสมือนแม่เลยนะดูแลทุกอย่างเลยนะ ปังไม่ไหวแม่ในช่วงนี้นะคู่รักของคุณกับคุณนะคะถึงจะทะเลาะกันเท่าไหร่ก็ไม่แยกจากหรอกค่ะนะคะทะเลาะกันทุกวันนะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ มันเป็นสีสันเป็นรสชาติของชีวิตนะคะ แต่ทั้งสองอ่ะรักกันมากและก็มีเงินมีทรัพย์ด้วยนะคู่นี้นะคะสำหรับคนโสดชาวราศีมีนนะคุณจะมีคู่ที่ใช้เงินเก่ง ใช้เงินเก่งเอฟของเก่งเป็นตัวท็อปตัวยงเลยในการใช้จ่าย นะคะ และก็ชอบใช้อารมณ์แฟนคุณจะเป็นคนขี้วีนขี้เหวี่ยงชอบใช้อารมณ์หรือตัวของคุณเองนะคะแต่ก็ดีบอกเลยดีว่าคู่นี้แฟนคุณหรือคนที่จะเป็นคู่คุณนะคะจะให้เงินให้ทรัพย์ค่ะ